สวัสดีครับทุกคนออหลังเกมวันนี้ Here we go Marcus Rashford ครับตบมือ
ยินดีกับแฟนบาซ่าบาร์เซโลนาทุกท่านด้วยนะ
หลัง หลัง หลังจากที่ไลฟ์ไปเมื่อสองวันที่แล้วผมออกปากทำนายว่าผมไม่คิดว่าบาร์ซ่าจะได้เซ็นใครอีกแล้วในหน้าต่างนี้ ได้ออกปากทำนายเมื่อไหร่แม่งออกตรงกันข้ามทุกครั้งเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าผลลัพธ์เราออกมาดี นะครับ คนที่เรากำลังเซ็นนะครับ Marcus Rashford กองหน้าชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด นะครับ เรียกว่าวัยกำลังโอเคเลยฉกาจฉกรรจ์เลยนะครับ
อืม
เรียกว่าเป็นข่าวที่อยู่ดีๆก็ได้นะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย มีข่าวกับบาซ่ามาเรื่อยๆนะครับเราก็รู้แหละเออแรชฟอร์ดอยากมาบาซ่าก็แอบสนใจนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรจริงจังนะครับก่อนเมื่อคืนที่จะมีข่าว
อืม
Here we go จากโรมาโน่นะครับ ยังไม่มีข่าวเลยว่าผู้บริหารของบาร์เซโลนาตกลงปรงใจกันแล้วว่าจะเอาแรชฟอร์ดอย่างจริงจัง นะครับไม่มีอะไรชัวร์เลยนะครับแล้วก็อยู่ดีๆก็มีข่าว
อืม
Here we go นะครับนี่แหละครับก็อะไรที่มันจะได้นะครับปุ๊บปั๊บมันก็ได้นะครับเดี๋ยวพูดถึง ดีลนี้นิดนึงนะครับขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลจาก พี่เบน เจ้าของเพจบาซ่าเข้าเส้นนะครับการมาของแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นแบบสัญญายืมตัวนะครับโดยเป็นการยืมเปล่าไม่มีค่ายืมนะค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณห้าล้านรวมโบนัสนะครับสิบล้านรวมภาษีนะครับก็เท่ากับว่าเราต้องใช้เงินราวสิบล้านในการลงทะเบียนแรชฟอร์ดนะครับทางแรชฟอร์ดไม่ได้ขอให้บาซ่าออกเอกสารการันตีว่าจะสามารถลงทะเบียน
อืม
ตัวเขาได้นะครับต่างกันไปจากดีลของนิโก้นะครับก็เรียกว่าแรชฟอร์ดก็อยากมาบาซ่ามากๆนะครับแม้จะมีความเสี่ยงเรื่องการลงทะเบียนอยู่บ้างแรชฟอร์ดก็ไม่ได้หวั่นอะไร นะครับแต่เราก็คิดว่าด้วยราคาของแรชฟอร์ดก็น่าจะไม่มีปัญหา
อืม
การลงทะเบียนมากนะครับเดี๋ยวมีข่าวว่าเตเก้นจะเจ็บยาวอีกนะครับก็จะอาจจะได้โควต้าในการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นอ่ะแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องแรชฟอร์ดเป็นหลักนะครับในตัวสัญญาเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนะครับเป็นแต่ว่ามีออปชั่นให้ซื้อได้ถ้าอยากซื้อนะครับโดยถ้าอยากซื้อเนี่ยบาซ่าจะต้องจ่ายเงินประมาณ
อืม
สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านนะครับซึ่งเป็นราคาที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดเนี่ยลดลงมาให้แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยราวๆห้าสิบล้านนะครับ
อืม
ดูจากหน้าข่าวทุกสำนักตอนนี้ก็น่าจะพูดได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมาเซอร์ไพรส์ตอนท้าย บาซ่าก็น่าจะได้ตัวแรชฟอร์ดมาเสริมทัพแน่นอนนะครับงั้นวันนี้เรามาวิเคราะห์กันถึงดีลนี้แล้วก็ผลกระทบต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นจากการมาของแรชฟอร์ดกันนะครับสำหรับแฟนบาร์เซโลนาที่อาจจะไม่ได้ติดตาม กองหน้าที่ชื่อ Marcus Rashford อย่างใกล้ชิดนะครับอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนะก็ได้ดูดูชื่อใช่ไหมได้ดูแมนยูบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้คุ้นเคยนะครับเราลองมาสรุปกันว่า บาซ่ากำลังจะเซ็นใครมานะครับ ผมมี สองสาม point นะครับคนที่บาร์ซ่ากำลังจะเซ็นมาที่ชื่อแรชฟอร์ดคนนี้นะฮะคือลูกหม้อของยูไนเต็ดที่อยู่กับสโมสรมา
อืม
ยี่สิบ ปีแล้วนะลงเล่นให้แมนยูชุดใหญ่ไป
อืม
สี่ร้อยยี่สิบหก นัด สังหารประตูไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด ประตูกับอีก เจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับถือว่าดูดีเลยนะครับ
อืม
สถิติดูโอเคเลยนะครับเรียกว่าเป็นทั้งลูกหม้อแล้วก็เป็นความหวังของยูไนเต็ดด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเหรียญย่อมมีสองด้านนะครับ <laughs> เขาก็คือนักเตะคนเดียวกันที่เฮดโค้ชรูเบนอโมรินปฏิเสธที่จะใช้งานต่อตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับเรียกว่าความสัมพันธ์นี่แทบจะไม่ได้เผาผีกันแล้วนะครับแรชฟอร์ดคนนี้คือนักเตะที่เดบิวต์ให้กับแมนยูชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ
อืม
สิบแปด นะครับในฤดูกาลปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นัดนั้นเนี่ยแมนยูเจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วแรชฟอร์ดก็ยิงได้สองประตูอีกต่างหากนะครับสี่เดือนถัดมาหลังจากการเดบิวต์ให้แมนยูชุดใหญ่นะครับแรชฟอร์ดได้เดบิวต์กับทีมชาติอังกฤษนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบหก นัดนั้นทีมชาติอังกฤษเจอออสเตรเลียในเกมยูโรอุ่นเครื่องนะครับแรชฟอร์ดก็ทำประตูได้อีกหลังจากลงสนามไปแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามเหรียญมีสองด้านนี่คือเรื่องในอดีตเพราะว่านัดสุดท้ายที่แรชฟอร์ดยิงให้กับทีมชาติอังกฤษนี่ต้องย้อนไปถึงเดือนตุลาคมปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม ในโปรแกรมคัดเลือกยูโรที่เจอกับทีมชาติอิตาลีนะครับและนับตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะแรชฟอร์ดยิงให้อังกฤษไปแค่เจ็ดประตูเท่านั้นนะครับผมในการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด สิบ ซีซั่นมีแค่สามซีซั่นเท่านั้นที่แรชฟอร์ดทำประตูได้เกิน ยี่สิบ ลูกและมีแค่ซีซั่นเดียวที่ทำได้เกิน
อืม
ยี่สิบห้า ลูกนั่นก็คือซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยฤดูกาลนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดยิงไปทั้งหมด สามสิบ ประตูถือว่าเป็นฤดูกาลที่พีคที่สุดของเจ้าตัวนะ
อืม
จากการลงเล่น ห้าสิบหก นัดทุกรายการนะครับอย่างไรก็ตามความพีคของแรชฟอร์ดมันไม่ได้ไปต่อเนื่องอะสิเนี่ยปัญหามันนะครับเพราะว่าในฤดูกาลสองฤดูกาลถัดมาที่เล่นให้แมนยูเนี่ยแรชฟอร์ดยิงได้แค่ สิบห้า ประตูกับ แปด แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่นทั้งหมด หกสิบเจ็ด นัดก็ถือว่าถ้าเทียบจากปีที่พีคเนี่ยสองปีถัดมาเนี่ยล่วงกราวเลยนะครับ Marcus Rashford เนี่ยเวลาเราพูดถึงนักเตะคนนี้แต่ก่อนเนี่ยคำศัพท์หรือว่าคำพูดที่มักจะผุดขึ้นมาเวลาพูดถึงแรชฟอร์ดเนี่ยก็นักจะเป็นเรื่องของดาวรุ่งนะครับเรื่องของความหวัง เรื่องของพรสวรรค์นะครับ
อืม
ผู้สืบทอดหมายเลขสิบนะครับเยาวชนผู้เข้าสู่ทีมใหญ่ของผีแดงได้แม้โอกาสจะมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่เหล่านี้คืออดีตทั้งสิ้นนะครับในปัจจุบันเนี่ยคำศัพท์หรือคำพูดที่มักจะเจอเมื่อพูดถึงแรชฟอร์ดนะครับก็มักจะเป็นเรื่องของความขาดวินัยนะครับความไม่มีความจริงจังไม่มุ่งมั่นไม่เสมอต้นเสมอปลายเสียดายฝีเท้าสมาธิไม่อยู่กับเกมอ่อนซ้อม
<chuckles> อืม
นะครับไม่สมควรได้รับโอกาสในทีมใหญ่ๆนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดี นะครับแต่เต็มไปด้วยปัญหาอย่างไม่ต้องสงสัย นะครับเพราะนั้นเนี่ยดีลนี้ มีโจทย์ตามมาให้บาร์เซโลนาต้องแก้กันแน่นอนนะครับคำถามก็คือบาร์ซ่าจะชุบชีวิตแรชฟอร์ดได้หรือเปล่านะครับหรือแฟนบาร์ซ่าอย่างพวกเราไม่ควรจะคาดหวังมากเพราะว่ามันดูยากเกินแก้นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะ
อืม
ประเด็นเหล่านี้กันนะครับผลงานของแรชฟอร์ดถ้าพูดถึงเรื่องปัจจุบันนิดนึงนะครับล่าสุดเนี่ยเตะให้กับแอสตันวิลล่า ลงไปสิบสี่ลงไปสิบเจ็ดนัดนะยิงไปสี่ประตูทำได้ห้าแอสซิสต์นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่าผมไปลองดูตัวเนื้อเกมจริงๆก็ถือว่าฝืดอยู่มากนะทำโอกาสที่ควรได้ประตูเสียไป
อืม
เยอะเหมือนกัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะไปทีละประเด็นเอาพูดเรื่องโปรไฟล์ ในฐานะกองหน้าก่อนนะครับพี่อิวคิดว่าไงแรชฟอร์ดคนนี้ชอบยังไงไม่ชอบยังไงบ้างไหม
คือ แบบคือจริงๆอ่ะผมชอบเขานะหมายถึงว่าถ้าเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวนะ ชุดทักษะการกินตัวอะไรอย่างเงี้ย การวางเท้าการยิงการวางเท้า เนี่ยการเลี้ยงกันไปกับบอลอย่างเงี้ยรูปร่างร่างกายความแข็งแกร่งความเร็วอย่างเงี้ย เออเขาค่อนข้างดีเลยนะจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงแค่เนี้ยดีนะแต่ปัญหาของแรชฟอร์ดก็คือ ไอ้ปีไหนมามันก็มาเพราะว่าการตัดสินใจเว้ยส่วนไอ้ปีที่ การตัดสินใจเรื่องความมั่นใจในการจะยิงหรือการจะจ่ายอะไรอย่างเงี้ย มันดีนะครับไอ้ปีนั้นอะไอ้ปีของเทนฮากปีแรกว่าถ้าผมจำไม่ผิด เออที่เขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีใช่ไหมครับแต่ ไอ้ปีที่มัน drop ๆมันคือเรื่องความมั่นใจแล้วก็การตัดสินใจปัญหาของแรชฟอร์ดมันคือแบบ คือมันมันไปได้อะแต่มันจะชอบแบบฝืนไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วทำให้จ่ายไม่ได้หรือเป็นจังหวะตัดสินใจสุดท้ายอะครับที่มันทำให้ คุณภาพของเขาที่มีอยู่ในตัวมัน drop ลงอะไรเงี้ยทั้งที่เขามีอยู่แล้วอะทั้งการยิงทั้งการไปกับบอลอะไรมันสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอืม ปัญหาของแรชฟอร์ดมันคือเรื่องการตัดสินใจที่เห็นนะได้แย่ผมไม่รู้ว่าแฟนแมนยูช่วยคอมเมนต์เพิ่มเติมก็ได้นะ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องการอ่อนซ้อมวินัยความจริงจังอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมรู้สึกว่ามันคือเรื่องการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายอ่ะ
อืมอืม
เออที่อีกถ้าคุณมีเรื่องนี้อีกนิดนึงอ่ะเนี่ยคือนักเตะ ระดับร้อยล้านได้เลยนะหมายถึงว่าทั้งใช่ไหมที่ผมพูดไปทั้งร่างกายทั้งความเร็วทั้งความทักษะอะไรเงี้ยมันคือนักเตะระดับร้อยล้านได้เลยมันขาดแค่เรื่องเนี้ย แค่เรื่องการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายเฉยๆอืม แล้วก็ผมก็เข้าใจอยู่ตอนที่ไปอยู่วิลล่าในปีล่าสุดกับการปรับคืออาจจะบอลอังกฤษเหมือนกันแต่วิธีการเล่นของวิลล่ากับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็คนละรูปแบบ เขาก็มาก็อยู่แมนยูเขาก็ไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยซ้ำ อะไรก็เหมือนมาเคาะสนิมบางเออมาเคาะสนิมได้เล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรเงี้ยเพื่อหาจังหวะตัวเองเฉยๆอะไรเงี้ย อืม ถ้าผมมองแรชฟอร์ดนะ อืม
อืมผมเนี่ยเออคราวนี้ผมผมมองแรชฟอร์ดในฐานะเอ่อปีกซ้ายเลยแล้วกันเพราะผมคิดว่าเราซื้อมาเพื่อการนี้เนาะเราซื้อมาเพื่อเล่นในตำแหน่งที่ราฟินญาเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็วิเคราะห์ตามเทคนิคเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นการโยกราฟินญามาตรงกลางเอาแรชฟอร์ดไปแทนในฝั่งซ้ายอย่างที่เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้กับดีลของนิโก้นะคล้ายๆกัน
อืม อืม อืม
นะครับคราวนี้พูดถึงในฐานะตัวที่จะมาสำรองราฟินญาหรือตัวที่จะมายึดตำแหน่งนั้นแทนลาฟาเนี่ยนะครับเออผมเห็นด้วยกับพี่ยูก็คือแรชฟอร์ดเขาเป็นนักเตะที่ร่างกายดีนะ
อืม
สวดทรงองค์เอวเนี่ยมันมันสู้คนได้
อืมใช่ใช่
นะครับมันมันไม่ได้มันไม่ได้สูงปรี๊ดแต่มันก็ไม่ได้เตี้ยนะครับเรื่อง speed เนี่ยผมคิดว่าลาฟาดีกว่า
อ่าใช่ถ้าปลายนะสปีดปลาย
นะครับแต่อันนี้จะอาจจะเป็นเพราะว่าผมผมไม่ผมไม่เห็นแรชฟอร์ดตั้งใจวิ่งมานานแล้วเหมือนกันมันก็เลยแบบพูดยาก
<laughs> ตั้งใจวิ่ง
นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันปอนต่อปอนในฟอร์มปัจจุบันผมคิดว่าลาฟา
<laughs>
speed ดีกว่าอ่ะนะครับแต่เรื่องที่แรชฟอร์ดจะได้กว่าหน่อยผมคิดว่าได้กว่าแหละคือประสบการณ์แรชฟอร์ดมาเล่นให้กับแมนยูในทีมชุดใหญ่มานานมากอ่ะ
อืม อืม
เออใช่ไหมลาฟาเล่นให้กับลีดผมคิดว่าประสบการณ์ในลีดกับประสบการณ์ในแมนยูมันน่าจะต่างกันอยู่แล้วลาฟาก็มาเล่นชุดบาร์เซโลนาเนี่ยก็ยังไม่นานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นห่วงสำหรับแรชฟอร์ดมากนะครับเขามีเยอะเลยแหละเขามีเยอะกว่านักเตะที่อายุเท่าเขาแบบเผลอๆแบบสองเท่าตัวนะครับเอ่อเรื่องไปกับบอลผมคิดว่าได้แต่ผมไม่ได้เห็นว่าอันนี้พูดถึงฟอร์มปัจจุบันนะผมไม่ได้เห็นว่าแรชฟอร์ดจะไปกับบอลได้ดีกว่าลาฟานะครับ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
อ่ะอย่างในวันที่ peak peak ก็พอๆกันอย่างในวันที่แย่ลาฟาก็ดีกว่าอาจจะไม่ได้ดีกว่าเยอะนะครับผมคิดว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นจุดที่ผมประทับใจมากในเรื่องการไปกับบอลนะครับผมคิดว่ามันก็ก็พอพอได้นะครับมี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 ความเป็นไปได้ว่าจะเก่งกว่านี้อยู่นะครับแล้วก็เห็นด้วยกับพี่อิวเรื่องเอ่อการตัดสินใจในการออกบอลนะครับเออหลายๆครั้งคือพอเขาเป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งนั้นแล้วก็มีทักษะที่จะไปกับบอลพอได้มันก็แล้วก็เล่นกับแมนยูในชุดที่เขาได้รับคำสั่งแล้วก็ความคาดหวังให้ต้องไปกับบอลน่ะ
อืม อืม อืม
เออนี่ก็น่าจะติดตัวมาทำให้จังหวะการจ่ายที่ได้เปรียบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนา
อืม
นะครับเอ่อแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าการซื้อแรชฟอร์ดมาแล้วมันมีข้อเสียอันหนึ่งคือผมอ่ะไม่อยากจะได้ตัวที่มาแทนลาฟาฝั่งซ้ายแบบถาวรเพราะผมอยากให้มันมีการสลับสับเปลี่ยนเช่นบางจังหวะในเกมตัวนี้ขับมาเล่นตรงกลางลาฟากลับไปเล่นซ้ายเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบสามารถไม่แข็งทื่ออ่ะ
อืม อืม
อืม หรือบางครั้งไปยืนเป็นหน้าเป้าเป็น striker อะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้มันมีนักเตะที่มันสามารถผลัดเปลี่ยน สองสาม ตำแหน่งตรงนี้ได้แต่แรชฟอร์ดเนี่ยผมเห็นด้วยกับโคเซ่มูรินโญ่ที่เคยให้สัมภาษณ์มูรินโญ่บอกว่าแรชฟอร์ดถ้ามันจะเก่งขึ้นมันจะเก่งขึ้นในตำแหน่งปีกซ้ายนี่แหละในตำแหน่งเบอร์เก้ากับ striker เนี่ยมันเล่นไม่ได้
<laughs>
คือมันเล่นได้มันเล่นได้แต่มันจะไม่เก่งไปกว่านี้อีกแล้วในในตำแหน่งนั้นนะครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าไปเล่นในตำแหน่ง
ได้เล่นได้
striker แรชฟอร์ดเจอกองหลังที่เล่น low block เนี่ย ก็จะปิดกั้นศักยภาพไปอีกเยอะเลยนะครับซึ่งจุดนี้ผมเห็นด้วยกับทางโคเซ่มูรินโญ่นะครับคราวนั้นมันมันอยู่ที่ความคาดหวังของเราโอเคเราเซ็นแรชฟอร์ดมาไม่ได้
อืม
มีปัญหาเรื่องเงินนะครับเราก็ไม่ไม่ได้ต้องคาดหวังมากเพราะว่าเราทุ่มเงินจ่ายอะไรแบบนั้นคราวนี้เราคาดหวังขนาดไหนในเรื่องของการช่วยทีมผมคิดว่าถ้าในแง่ของคนที่จะมาสำรองลาฟาผมคิดว่าโอเค
อืม อืม
นะเออแต่ถ้าจะให้คนที่เข้ามาเติมเต็มเกมรุกของบาร์เซโลนาผมคิดว่าผมยังไม่กล้าคาดหวังอะไร
อืม
เออเพราะผมคิดว่า ด้วยศักยภาพของแรชฟอร์ดตอนนี้นะ ผมยังไม่ไม่ไม่เห็นว่าเขาจะเป็นกุญแจสำคัญอะไรขนาดนั้นประโยชน์ที่มองเห็นตอนนี้โอเคคือช่วยราฟา ให้สำรองอ่ะมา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 แทนตำแหน่งนี้อืม
คือผมมองว่า ในมุมมองผมนะไม่รู้ว่าแฟนบาร์ซ่ามองเหมือนผมไหม ผมไม่ได้ผมคิดว่าแรชฟอร์ดอ่ะไม่ใช่ คนที่จะมาเบียดกับลาฟินยาหรือยามาลหรืออะไรก็ตามเลยนะ ที่จะมาในในกับบาร์เซโลนาผมว่าคู่แข่งของ แรชฟอร์ดในบาร์เซโลนาจริงๆอ่ะในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยที่เขา here we go มาที่ที่จะเซ็นมาคือเฟอร์รันตอเรสหรือเชลฉลาม ผมว่านี่คือคู่แข่งกันจริงๆเลยว่าว่า
อืม
เออแล้วแรชฟอร์ดก็ ถูกเล่นไลน์แบบว่า ส่งไปใน role ที่ใกล้เคียงกันด้วยเดี๋ยวไปเล่นหน้าบ้างเดี๋ยวเล่นปีกซ้ายบ้างเหมือนกับเฟอร์รันตอเรสเลยถ้าลงไปเล่นปีกซ้ายลาฟินยาอาจจะไปอยู่ขวาตอนถ้าต้องการพักยาเมาเพราะคู่แข่งกันจริงๆใน ในแคมป์ของบาร์เซโลนามันคือเฟอร์รันตอเรสนะครับยังไงฮันซี่ฟลิกก็ต้องเลือก
อืม
ลาฟินยาก่อนยาเมาก่อนถ้าตัวนี้ครบแล้วแมตช์ที่ใหญ่สองตัวนี้ฟิตยังไงก็ต้องใช้สองตัวนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยโอโม่เหมือนเดิมเลวานดอฟสกี้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนอกจากจะเกมนั้นจะพักยาเมาลาฟินยายาเอ่ออะไรอย่างเงี้ยครับหรือเลวานดอฟสกี้อ่ะ ถึงจะมีสิทธิ์แต่เนี้ยก็ต้องมาวัดกันว่า ตัว แรชฟอร์ดอ่ะจะสู้กับ อ่าเฟอร์รันได้ไหมในสนามซ้อมนะครับกับคอนักเตะอังกฤษอ่ะนะครับถ้าไม่ใช่แบบพวกที่โตต่างประเทศจริงๆเหมือนจูดนะครับ มีปัญหากับการที่มาเล่นกับจังหวะฟุตบอลของสเปน มากๆนะหมายถึงว่าในถึงตัวที่ย้ายมาตายหมดอย่างนักเตะลูกครึ่งไทยอย่างจูดเบลก็ตายนะครับขนาดไปเล่นลีกสามแล้วอะไรเงี้ยขนาดเคยอยู่ ทีมเยาวชนทีมชาติอังกฤษนะอยู่เชลซีอยู่สเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตายอะไรอย่างเงี้ยกับจังหวะฟุตบอลที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
direct เท่า นะครับอืมแล้วก็ฮันซี่แล้วแรชฟอร์ดอ่ะถ้าดูจากประวัติอ่ะ เขาเจอโค้ชที่ค่อนข้างเฮี้ยบเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ค่อยได้นะ <laughs> เออแล้วมาเจอกับฮันซี่ฟลิกที่ค่อนข้างเฮี้ยบเนี่ยกับการที่ คุณต้องมีพลังในการไล่บอลนะ คุณจะมาเจาะแจะนะครับ วิ่งเก็บบอลไม่ได้นะ คุณงั้นคุณไปเด็กเก็บบอลดีกว่า คุณอย่ามาลงสนามเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไหวไหมกับฮันซี่ฟลิกที่แบบคุณต้องใช้พลังงานกับการเล่นเกมรับแนวแนวบนอะเยอะอะ เออแรชฟอร์ดจะทำได้ไหมนี่คือโจทย์ด้วยแหละแล้วแรชฟอร์ดมีแรงมุ่งมั่นไหมหรือว่ามาแค่พักร้อนบาร์เซโลนาหนึ่งปีกับค่าเหนื่อยที่บาร์เซโลนาจ่ายให้กับการเปลี่ยนพื้นที่ในการพักร้อนอ่ะอยู่แมนเชสเตอร์อากาศอาจจะบูไปหน่อยมาอยู่บาร์เซโลนาเนี่ยใกล้ทะเลนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ไง เออมันอยู่ที่ passion ของแรชฟอร์ดถ้าเขาเอาเขาก็เอาแหละ
อืม
อืม
คราวนี้พูดถึงเรื่องที่มันมากกว่าเรื่องฝีเท้าแรชฟอร์ดนิดนึงคือเรื่องของการชุบชีวิตแรชฟอร์ดคือตอนนี้บาร์เซโลนาถ้าหากว่าได้แรชฟอร์ดเนี่ยบาร์เซโลนา มีสถานะเป็นโรงเรียนดัดสันดานให้แรชฟอร์ดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละโจทย์คือจะสามารถดัดสันดานได้หรือเปล่านะครับคือเอ่อแรชฟอร์ดจะจะช่วยทีมได้มากกว่านี้ถ้าหากว่าแก้ปัญหาที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปอะ
อ่า
ได้ก่อนซึ่งเดี๋ยวจะถามพี่ยูความเห็นพี่ยูด้วยว่าพี่คิดว่าการมาอยู่บาร์เซโลนาจะทำให้เขาเปลี่ยนได้มากแค่ไหนนะแต่วันนี้ไอเดียผมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่บาร์ซ่าต้องทำซึ่งผมคิดว่าเขาทำแน่
อืม
ก็คือมันต้องให้แรชฟอร์ดต่อสู้อย่างหนักเลยเพียงเพื่อจะขอตำแหน่งสำรองอ่ะเหมือนที่พี่บอกคือก่อนหน้าที่มึงจะพูดเรื่องการเล่นในบาร์ซ่าตัวจริงอ่ะมึงเอาชนะเฟอร์รานตอเรสก่อน
อืม อืมเออ
ใช่ไหมคือมันต้องให้แบบเขาสู้แบบอย่างหนักเลยต้องไม่ให้เขาเห็นว่ามันอะไรได้มาง่ายๆอ่ะเออเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จกับแมนยู
ใช่ใช่ อืม
ไม่ใช่ประสบความสำเร็จแบบที่ไม่ใช่ล้มเหลวในแง่ที่แบบคุณพยายามแล้วมันไม่ได้ด้วย
อืม
หลายๆคนบอกว่าคุณไม่พยายามเลยแล้ว
อืม
นักเตะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกอ่ะถ้าเจอสถานการณ์แบบกันแบบแบบเดียวกันกับแรชฟอร์ดมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ คุณจะได้ไปอยู่บาซ่าต่อจากนั้นนะ
อ่า
โอกาสที่แรชฟอร์ดได้อ่ะมันคือเรื่องที่ rare เหี้ยๆเลยสำหรับชีวิตนักฟุตบอลน่ะคุณพลาดมากับแมนยูแบบที่เขาเห็นว่าคุณแบบวิ่งเหยาะแหยะไม่พยายามสมาธิไม่อยู่กับเกมแล้วผลลัพธ์ที่คุณได้จากการกระทำนี้คืออะไรย้ายไปอยู่บาซ่าไอ้เหี้ยใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยใจแรชฟอร์ดมันก็คงจะรู้สึกว่าเหี้ยมันยังมีคนที่เห็นค่ากูอยู่เว้ยอะไรแบบเนี้ยสิ่งที่บาซ่าต้องทำคือมันมันต้องทำให้เขาไม่รู้สึกแบบเนี้ยมันต้องทำให้เขารู้สึกว่า
อ่า <chuckles> อืม
ใช่การพิสูจน์ตัวเองของมึงอ่ะ มันเป็นเรื่องสำคัญเว้ยแต่มันเป็นเรื่องที่เทียบไม่ได้เลยกับการที่มึงจะต้องช่วยทีมคว้าชัยชนะ ไม่งั้นน่ะเขาจะเขาจะรู้สึกว่าการมาบาซ่าของเขามันคือการพิสูจน์ให้คนที่อังกฤษเห็นว่าเป็นไงไอสัตว์มึงเนี่ยใช้กูไม่ถูกวิธีหรือว่ามึงอ่ะแบบว่าสบประมาทกูคือมันไม่ใช่เรื่องที่มึงจะมาแบบอันนี้มันไม่ใช่แบบมันมันไม่ได้
อืม เออ
about you อ่ะนึกออกไหมมันไม่ใช่เรื่องของเออมันไม่โลกมันไม่ได้หมุนรอบตัวมึงอ่ะนี่มึงมาอยู่บาซ่ามึงมึงต้องดูว่ามึงมาในฐานะอะไร
เออ อืม อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำเลยคือชะล้างทัศนคติของแรชฟอร์ดก่อนเลยอันดับแรกนะครับ
อืม
แล้วแรชฟอร์ดจะเปลี่ยนไหมอ่ะผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมรู้ๆอ่ะคือสภาพแวดล้อมเขาจะเปลี่ยนสภาพทีมเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมเปลี่ยนโค้ช
อืม
ทีมโค้ชเปลี่ยน นายใหญ่ head coach ก็เปลี่ยนแฟนบอลเปลี่ยนวัฒนธรรมทั้งในสนามและนอกสนามก็เปลี่ยน
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแน่ๆคราวนี้โจทย์คือ เมื่อแรชฟอร์ดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปถึงขนาดนี้เขาจะเปลี่ยนได้หรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าข้อดีคือ
อืม
ตอนนี้ผมมองสิบเอ็ดตัวจริงรวมถึงสำรองบางคนด้วยผมคิดว่าแรชฟอร์ดไม่ได้เก่งกว่าพวกนั้นสักคน
อืม อ่า
ตอนนี้
อ่าเออ
แรชฟอร์ดมาบาร์ซ่าถ้าเทียบสิบเอ็ดตัวจริงก็ได้ยังไม่ต้องพูดสำรองผมว่าแรชฟอร์ดฝีมือห่วยสุด
<chuckles>
ซึ่งการมาการมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองแม่งตามเขาไม่ทันในเรื่องฝีเท้าอ่ะผมคิดว่ามันเป็นถ้านักเตะมันทัศนคติดีนะมันเป็นข้อดีนะ
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้ามันมาแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียกูก็แบบประมาณนึงเหรอวะอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออมันก็จะออกอีกแบบนึงอ่ะเออนะครับเพราะงั้นเปราะแรกเนี่ยเราต้องลุ้นให้แรชฟอร์ดมันมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับฟุตบอลอาชีพก่อนเออแล้วก็เปราะที่สองก็มาลุ้นกันว่าฟอร์มมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะครับอ่าทางพี่อิวคิดว่าไง
ผมคิดว่าหนักหมายถึงว่าแรชฟอร์ดหนัก ไม่ว่าหนักหมายถึงว่าหนักจริงนะ ต้องยอมรับจริงความเป็นจริงว่าแฟนบอลสเปนความอดทน ต่อผู้เล่นอ่ะต่ำกว่าแฟนบอลอังกฤษนะเว้ยเขาไม่ได้โอ้อู้นะเว้ยยิ่งคุณอยู่บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดอ่ะเขาไม่มีความเขาไม่ได้ให้เวลาเลยให้โอกาสคุณนะเว้ยคุณล้มเหลวเขาพร้อมที่จะเฉกหัวคุณทิ้งเลยนะเว้ย
จริง จริง
เขาเขาโห่คุณด้วยซ้ำนะว่าแฟนบอลบาร์ซ่ากับแฟนบอลมาดริดอ่ะเขาไม่ได้ให้โอกาสคุณขนาดนั้นนะเออ
ได้
แบบอันนี้คือความเป็นจริงที่คุณต้องเผชิญด้วยนะแล้วก็ แล้วพอคุณมาเออแต่ยอมรับแรชฟอร์ดอย่างหนึ่งตรงที่แบบเออมันทำลาย safe zone ตัวเองแล้วว่ะแล้วออกมาเผชิญโลกกว้างกับบาร์เซโลนาที่
อืม
แรงกดดันสูงแล้วแต่ไม่รู้ว่าพอไปเจอแรงกดดันจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับแรงกดดันที่สองที่แรชฟอร์ดก็ต้องเจอโดยตัวของเขาเองก็คือการติดทีมชาติอังกฤษในปีฟุตบอลโลก ปีหน้า
อืม
เออถ้าเขาสู้บาร์เซโลนาไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่าสู้เพื่อจะเบียดตัวจริงหรือเบียดเวลาในการลงสนามไม่ได้เนี่ยอย่าหวังครับกับฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาก็อยากผมคิดว่าเขาก็อยากพิสูจน์แหละแต่มันถ้าถ้าพื้นฐานนิสัยก็ติดชิวผมก็ คิดว่าไม่ไหวเอาเข้าจริงอะมันคิดว่าไม่ไหวถ้าพื้นฐานนิสัยเขาเป็นคนที่แบบติดชิวมาซ้อมก็ซ้อมซ้อมตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ ไม่ได้คิดจะเร่งรัดตัวเองเออมันใช่ดูดูเขามีวินัยกับการซ้อมใช่ไหมหมายถึงภาพหลังๆใช่ไหมกับอะไรเงี้ยแต่พอคุณมาอยู่ในสเปนกับ สิ่งที่แรชฟอร์ดต้องเผชิญก็คือจังหวะฟุตบอลที่ มันไม่ได้ direct เหมือนบอลอังกฤษอ่ะมันมันมันเร็วแบบออกจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายการเคลื่อนที่ต้องเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนักเตะต่างถิ่นที่มาอยู่ในสเปนแล้วปรับตัวไม่ได้มันก็มีหลายคนนะครับแบบ แบบแค่อย่างอาทิตย์อย่างเคสอย่างธีรศิลป์แดงดา วิ่งตามเขาไปไม่รู้เขาวิ่งเพราะอะไรอ่ะแต่รู้ว่าต้องวิ่งเขาวิ่งตามเขาจากตัวที่มันเคยอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า ตัวอย่าง แรชฟอร์ดอ่ะจะเป็นแบบนั้นไหมแต่คุณว่าเซนเซนฟุตบอลอ่ะที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ของแรชฟอร์ดอ่ะมันอาจจะทันก็ได้ เพราะนักเตะพรสวรรค์มันจะ เขาเรียกว่ามันจะไวกับเรื่องอะไรแบบนี้อ่ะเพราะเขามีพรสวรรค์แบบอะไรนิดหน่อยแต่แค่คุณจะมุ่งมั่นพอกับการที่แบบ
อืมอืม
เอ้ยจังหวะฟุตบอลบาร์ซ่ามันไม่ได้เหมือนทีมไหนในโลกขนาดนั้นนะเว้ยอ่าในมุมมองผมก็คือแรชฟอร์ดต้องพิสูจน์ตัวเอง ผมไม่รู้หมายถึงว่าต้องไปถามเขาต้องตอบตัวเองให้ได้นะ สำหรับผมนะเขาต้องตอบตัวเองว่าเขาอะอยากจะ อยากอยู่นี่จริงๆไหมอยากเป็นตัวหลักของบาร์เซโลนาจริงๆหรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาอยากแค่มาแบบเออเปลี่ยนกลิ่นในการเล่นฟุตบอลนะก็คุณก็เตรียมตัว
อืม
แค่มาพักร้อนแล้วคุณก็เก็บกระเป๋ากลับไป แล้วปีต่อไปอ่ะพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ได้ต้อนรับคุณแล้วก็ได้คุณอาจจะต้องไปอยู่ทีมในสกอตหรือเนเธอร์แลนด์หรืออาจจะไปอยู่ในทีมในตุรกีก็ได้
อืม อืม
อืมถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาแล้วอ่ะ ทีมในอังกฤษก็ไม่ได้พร้อมรับคุณในมุมมองผมนะคุณต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าพยายามอ่ะ
จริง อืม
อย่างเฟอร์รันอยู่ชินกับลีกอังกฤษแป๊บหนึ่งกว่าจะแบบปรับจังหวะกับบาร์เซโลนาได้ใช่ไหมถึงจะเป็นคนสเปนเคยเตอเอออะไรอย่างเงี้ย
จริง อืม
อืม
นั่นแหละแต่เหมือนที่ผมพูดผมเลยบอกว่ามันต้อง balance ให้ดีเลยว่าไม่ให้ คือคนเราอ่ะมันต้องไม่ให้เรารู้สึกว่ากูจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่ากูแบบของจริงอ่ะเราต้องไม่ให้ความความคิดเนี้ยมันครอบงำทุกอย่างเกินไปเว้ย
อืม อืม
เฟอร์รันตอเรสอ่ะส่วนหนึ่งที่มันเล่นดีขึ้นนะแล้วถ้าทุกคนสังเกตนะเฟอร์รันตอเรสในยุคชาบี้อ่ะเวลามันได้ลงแต่ละทีอ่ะมันรู้สึกว่ามันต้องพิสูจน์ตัวเองอ่ะเรารู้เลยว่านักเตะมันลงมาแล้วมันอยากจะทำให้เขารู้สึกว่ากูมีค่าแต่พอ
อืม อืม อืม
มันเล่นให้กับแฮนซี่ฟลิกอ่ะมันเริ่มที่จะ มองหาโอกาสมากขึ้นเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่โอกาสจะมาถึงมากขึ้นอะไรแบบนี้มันดูนิ่งลงมันดูแบบเข้าใจเกมมากขึ้นมันดูเริ่มเอาตัวเองอ่ะ
อืม
เริ่มเอาตัวเองออกจากจุดจุดศูนย์กลางของโลกอ่ะเหมือนเดมเบเล่อ่ะ
อืม อืม
ไปอยู่ปารีสแม่งกลายเป็นคนละคนแม่งกลายเป็นคนที่แบบว่า
อืม
feed เข้ากับทีมได้แบบอะไรเงี้ยผมคิดว่าเนี่ยสิ่งที่แรชฟอร์ดมันต้องแบบ มันต้องเป็นผู้ใหญ่
อืม
ขึ้นอีกมากเลยแล้วมาอยู่กับบาร์ซ่า สิ่งที่คุณจะเจอในเรื่องของการเล่นฟุตบอลแน่ๆคือคุณเป็นกองหน้าคุณต้อง press หนัก
อืม
แล้วแฮนซี่ฟลิกอ่ะเป็นคนไม่มีเยื่อใยอยู่แล้ว ขนาดแบบว่านัดที่เลวานยิงสองลูกอีกลูกนึงจะได้แฮตทริกเลวานวิ่งแบบไม่
<laughs>
press แล้วเอาออกแบบ ทั้งๆที่รู้ว่าแบบว่าแข่งดาวซันโวอยู่กับเอ็มบัปเบ้อยู่อะไรแบบเนี้ย
เออ
อืมแล้วคนอย่างเลวานดอฟสกี้อ่ะเอาอยู่ในสนามไปอ่ะต่อให้เล่นไม่ดีอ่ะจังหวะเข้าตีนมาโอกาสจะเป็นประตูอ่ะสูงขนาดนั้นนะแกก็เปลี่ยนแกก็เปลี่ยนทั้งๆที่ตัวที่มาแทนเลวานเดอาจจะไม่ได้ดีมากด้วยเออก็เปลี่ยน
เออ เออ อืม เออ
เอออะไรแบบเนี้ย แล้วเป็นเป็น เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนึกออกไหมเขาไม่ใช่โค้ชที่จะมา จะมาแบบว่าเออประนีประนอมกับการเล่นน่ะเออ
ประนีประนอมอ่ะเออประนีประนอมกันนะผู้เล่นนะเออ เออ ใช่ใช่
นึกออกไหมแล้วแบบแต่ว่าผมก็แอบเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าข่าวบอกว่าการดิว Marcus Rashford เนี่ยคือได้โอเคจากแฮนซี่ฟลิก เออคือเป็นเป็นดิวที่แฮนซี่ฟลิกแบบไปเห็นด้วยอะไรแบบเนี้ยเพราะนั้นฟลิกก็คงจะเห็นอะไรบางอย่างหนึ่ง สอง แกก็คงจะต้องรู้ด้วยว่าถ้ามันมาแกจะแกจะทำมันได้อะ
อืม
เออเพราะว่าถ้าแกรู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่มาไม่เป็นภาระกูแน่นอนอ่ะ แกก็คงจะไม่ได้แบบตกลงให้เอามาเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีโอกาสอยู่
อืม
นะครับอ่ะแฟนแมนยูหรือว่าแฟนบาซ่าก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับโดยเฉพาะแฟนแมนยูนะอยากรู้มากว่าสิ่งที่บาซ่าทำลงไปนี้เป็นความผิดพลาดหรือเปล่า <laughs> นะครับ
แต่ผมมองว่ายังไงก็เกิดประโยชน์หมายถึงว่าทักษะของ เอาจริงๆนะถ้าแบบเอามาเป็นแค่ role player อะ เอามาเป็นแค่ role player นะถ้ามองแค่เรื่อง squad ใน role player อาจจะตอบโจทย์มากกว่า นิโก้ก็ได้นะ ในทางที่ตำแหน่งมัน flexible กว่ามันยืดหยุ่นกว่าแล้วชุดทักษะได้ถ้าแค่แค่รอจังหวะกับการเล่นกับบาร์เซโลนาให้ได้แล้วมี passion กับการไล่บอลที่ฮันซี่ฟลิกต้องการให้เขาทำได้อะ ผมคิดว่าเขามัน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 ดีกว่าการที่ได้นิโก้อันนี้แฟนบาร์ซ่าอาจจะเกลียดเกลียดผมก็ได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะบางคนอาจจะชอบนิโก้มากกว่าแต่ผมมองว่าถ้าถ้ามองในฐานะที่ไม่ได้เอามาเป็นตัวจริงอะ ในฐานะที่มาเป็น
อืม
role player จริงๆอะอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามาตอบโจทย์เรื่องนี้
ใช่ใช่
อืม
อืมผมคิดว่ากลับไปกลับไปสู่ความคาดหวังเดิมมาแหละ ว่าเราลงตลาดนัดนี้เพื่ออะไร เราลงตลาดนัดนี้เพราะว่าเราอยากได้ตัว
อืม
backup ลาฟินยา
อืม
เออ เรามองหาตัวที่น่าจะไปยืนตรงนั้นได้เพื่อให้ลาฟินยาขยับมาในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่า
อืม
effective มากกว่า
อืม
เออ เราไม่ได้กำลังจะมองหาแบบยามาคนที่สองหรือลาฟินยาคนที่สองหรืออะไรแบบนั้น
เออ
ผมคิดว่าเออถ้าถ้า expectation เราอยู่แค่เนี้ยเออแรชฟอร์ดก็ โอเค
อืม
ด้วยละด้วยด้วยเงินที่เราลงทุนไปด้วยนะ
อืม
เออก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อ เอ่อตัวผู้เล่นอื่นมา ห้าสิบหกสิบ ล้าน วันหนึ่งถ้าแรชฟอร์ดมันมันเป็นมันมันกลับไปเป็นแรชฟอร์ดคนที่เคยเก่งได้หรือดีกว่านั้นได้โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ว่าเราจะว่าเราจะซื้อจากยูไนเต็ดมา หรือเปล่าอ่ะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ครับ อืม
เอ่อดีลนี้ของบาร์เซโลนานะครับก็คอมเมนต์กันมาบอกได้ว่าคาดหวังแค่ไหนกับ Marcus Rashford นะครับแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยเราต้องรอ confirm จากทางสโมสรเนี่ยเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าสโมสรยังไม่
อันนี้ก็
confirm เลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละผมว่าก็รอเออ
เออเพราะปกติถ้าถ้าได้ถ้าได้ here we go แล้วนี่มันมันไม่พลิกแล้วแหละ
แต่มันมีพลิกแต่มันน้อยมากมันมีพลิกแต่มันน้อยจริงๆเออถ้า here we go แล้ว
อืม นะครับแล้วแล้วออหลังเกมทำคลิปทีไรนี่พลิกตลอดเลย
<laughs> ถ้า here we go พลิกนี่เฮี้ยจริงนะหมายถึงว่ามันนรกจริงนะเออ
เออ เออไอ้เหี้ยยืมตัวไม่จ่ายตังค์ยังพลิกอีกอ่ะ
<laughs> เออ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  แบบไม่กล้าไม่กล้าแบบว่า
เออโอเค
จะอะไรเอ้ยแต่เราก็เคยพูดไปแล้วไงอย่างกาเลรัสมันก็ไม่ได้พลิกไงมันพลิกมันตามนั้นไงมันไม่ได้พลิกขนาดนั้นเออกาเลรัสก็ตามนั้น
อืม โอเคครับทุกคน
ครับอืม
ประมาณนี้วันนี้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับแล้วก็ช่วยกด subscribe ให้พวกเราหน่อยไปสู่ สามพัน ซับด้วยกันนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ